ป้าดาวพามาแอ่ววัดหำละเจ้า วัดฟูซิมิอินาริเนาะ คนเยอะขนาดเจ้า มาชมบรรยากาศ เปิ้นจะมาแอ่วอัน ดูอันดอกกั๋นนะกั๋นเนาะ ดอกซากุระ มีไหนบ่ฮู้นะต้นดอกซากุระ <laughs> อยู่ไหนบ่กั๋นเนาะ ก็แล้วป้าดาวจะพาเข้าไปในมันเนาะ วัดฟูซิมิอินาริเจ้า เดินเข้าไปเจ้า วัดศาสนาชินโตนะ ศาสนาชินโตก็ของจีนนะเจ้า ป้าดาวเข้าวัดนี่แหละ 36 ปี๋อะ ป้าดาวเข้าวัดนี่เนาะ เดินไปเจ้า เดินไป เดินขึ้นบันไดเจ้า เดินขึ้นบันได จะเง้อก็บ่ได้เนาะ นี่เจ้า ศาสนาชินโตนะ มีรูปปั้นหมานี่เจ้า จะมีด้วยกั๋นสองตั๋วเจ้า ปุ้นแหมตั๋วเจ้า <laughs> อยู่ปุ้นแหมตั๋วนั่นค่ะ เดินเข้าไปเจ้า เดินเข้าไป โอ้ คนเยอะอะละ วัดนี่เป๋นวัดท่องเที่ยวนะ เปิ้นเปิดทุกวันเจ้า ศาลเจ้า ศาลเจ้า ศาลเจ้าวัดฟูซิมิอินาริ วัดฟูซิมิอินาริ สวยงามเจ้า กำลังจะเดินออกไปเนาะ ตัดคลิปไหนก็จบหันนะเจ้า ย้อนแสงนะเจ้า วัดฟูซิมิอินาริ
Isto é a entrada do templo, não é?
เอาหน้ากากนี่ไปใส่เล่นดีกว่า 500 กว่าบาทก่อนนะเจ้าน่ะ แต่ละหน้ากากนั่นน่ะ ของที่ระลึกเลยเจ้า นะเจ้า ของที่ระลึกเจ้าเต็มร้านเลย
Look at the price of those bags.
ของที่ระลึกเต็มร้านเลย
열쇠고리 목이는데, 원래 열쇠고리.
งามขนาดเจ้า คิตตี้คิตตี้ อันนี้อู้บ่ได้ป้าดาวมีหันตัวอู้ได้เจ้า พูดได้พูดได้แต่นี่พูดอู้บ่ได้ เดี๋ยวสักวันก็จะมาเปิด ของที่ระลึกทั้งนั้น เดินลงบันไดเจ้า ป้าดาวเดินอ้อมวัดเนาะ อยากกินขนมนะหอมสัตว์จะสอดแต่ป้าดาวไปซื้อขนมดีกว่า ต้องเดินน้องแพ่เจ้าขนมอ่ะ หอมสัตว์สัตว์อีกอะ
È andata in bagno, ma dovrebbe essere qua.
Ti dà il treno.
Sorry.
ถ้าปวดมือเจ้าป้าดาวเอามือกำมือถือเนาะ ป้าดาวจะเอาอัน เดินอ้อมนี่หน่อยก็เจ้าป้าดาวอยากขนมนะหอมสัตว์สอดขายอย่างพวกเนาะ ก็ได้ยอดออกมาทางเนี้ยเจ้า เพราะว่ารถอยู่ทางนี้เนาะ แต่เพิ่งขายขนมขายของหน้าเพิ่งเจ้า ซื้อขนมกัน โอ้คนเยอะอะล่ะ
میریم دور میشیم.
เดี๋ยวน่ากินขนาดเจ้าเนาะ โมจิ แม่จะออกไปหารถเนาะ นี่เจ้ารถจอดให้เจ้า <laughs> จะจำรถบ่ได้ เอารถถอยออกมาเลย แต่ป้ามันจะเอารถ มันจะเดินไปกับป้าดาว มันเหนื่อย ไปซื้อกับข้าวมาเนี่ยเจ้า ขึ้นรถกัน
気温30度を超える時期に停電や余震も続き、
ป้าดาวขอจบคลิปก่อนเนาะ กลับบ้านละ มาแวะดูสวนซากุระ มาแวะดูคนเปิ้นมาแอ่ววัดกั๋นเนาะ ปี๋ไหนมาเหียครั้งนึ่งครั้งนึ่งก็ดี ทุกเทศกาลเจ้า หน้าหยังมีหยัง เดือนแต่ละเดือนเปิ้นมีมาหยังนี่จ้ะ เปิ้นก็มาแอ่วกั๋นเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปก่อนนะเจ้า เดี๋ยวว่างๆ ถ้ามันมีเทศกาลมาหยังแหมก็จะพามาแอ่วแหมใหม่เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ